วันนี้แม่บ้านจะมาบอกวิธีทำปากหม้อญวนค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้าน ทำกินเองได้ง่ายๆเลย เรามาดูวิธีทำกันค่ะ เทแป้งลงอ่างผสมค่ะ อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า คนให้ละลายเข้ากันดีสักหน่อย เสร็จแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป คนให้เข้ากันดี เราจะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยเกลือ สามารถชิมรส ปรับเปรี้ยวหวานเค็มได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนำมาเทลงกระทะค่ะ เปิดไฟ คนให้เดือดค่ะ พอเขาเดือดปุดๆแบบเป็นฟองใหญ่แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย นำมาเทลงถ้วย เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เรามาทำสามเกลอค่ะ ก็จะมีรากผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ดค่ะ ตำให้ละเอียดดี ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำสามเกลอที่เราตำใส่ลงไปผัดให้หอมดีค่ะ พอหอมดีแล้วเราก็ใส่หมูสับค่ะ ลงไปผัด เนี่ยค่ะ ได้กระทะใบใหม่มาอีกแล้วค่ะ ผัดลื่นไหลดีมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดหูหนูสดค่ะ ผัดให้เข้ากันดีสักหน่อย ใส่หมูยอตามลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทรายค่ะ อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ชิมรสดู อร่อยแล้วค่ะ โรยพริกไทยนิดหน่อย เราจะมาทำในส่วนของแป้งที่เราพักไว้ค่ะ แป้งนอนก้นนะคะ คนก่อน เนี่ยค่ะ คนให้ละลายดี ตั้งหม้อใส่น้ำให้เยอะสักหน่อย ขึงผ้าขาวบางค่ะ ใช้ที่รัดแบบนี้นะคะ เป็นยางยืด ได้จากร้านไดโซะนะคะ ขึงผ้าขาวบางให้ตึงเลยค่ะ พอน้ำเดือดมีไอน้ำขึ้นที่ผ้า เราก็ตักแป้งลงค่ะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลย เกลี่ยให้แป้งบางพอดีนะคะ ถ้าบางไปก็จะขาดง่ายอีก ปิดไว้ 1 นาทีจนแป้งสุกใส โรยด้วยต้นหอมซอย แล้วก็ไส้นะคะ โรยด้วยต้นหอมอีกทีหนึ่งค่ะ ใช้พายแซะแซะค่ะ ผ้าต้องตึงนะคะ ถึงจะแซะง่าย แป้งขาดง่าย เพราะแป้งมันน้อยไปหน่อย แม่บ้านปรับสูตรที่ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ จะไม่ขาดง่ายแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จานที่วางต้องทาน้ำมันพืชก่อนนะคะ จะได้ไม่ติดกัน ทำให้ดูอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ ต้องกะปริมาณแป้งให้พอดีนะคะ จะได้ไม่หนาหรือบางเกินไป ปิดฝาค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เราก็จะคล่องขึ้นนะคะ โรยต้นหอมค่ะ ไส้ค่ะ ต้นหอมอีกทีค่ะ นี่ค่ะ เวลาทำขายเขาจะจัดพอดีคำนะคะ แต่อันนี้แม่บ้านประมาณ 2 คำนะคะ เกรงว่าจะใช้เวลานานเกินไปค่ะ จะได้เสร็จเร็วๆ นี่ค่ะ น่ากินนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟค่ะ ตักน้ำจิ้มที่เราทำไว้ พริกใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่แครอท โรยด้วยหอมเจียวค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ น่ากินสุดๆ เดี๋ยวเราไปลองชิมด้วยกันนะคะ ชิ้นหนึ่งประมาณ 2 คำนะคะ ตักน้ำจิ้มราดก่อน นี่ค่ะ น่ากินสุดๆเลย อร่อยมากๆค่ะ ทานเพลินกันเลยทีเดียว ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ